โดนแล้วบ่ามีวิแว,วว่าสิได้ปัจใจตั้งแต่ทางเขาวัดนี่แต่ไงหากบมาใส่ไม่ขอประตูหน้าต่างกูดกลางสลาะกะห้างว่าสิบ่ให้พระอึดว่าสั้นว่าหัวใจสวอยโยม,ม,มหัาซาวพราะทสิว่าหาพป่าบ่ได้ใช่ว่าสิาาาาาไปจังหัน สิมีลาบทุกวันจันใส่วาสิมีหมกขวกต้มไก่ใส่วาวสิามีหมูหันใส่วาสิให้เทศกันด้วยไปใส่วาสิแบ่งน้องงัวไม้อยู่ใสละ่ะอยู่ใสน่องโยมเจริญพร